สวัสดีค่ะ ยูทูบเบอร์นวลนั่นตื่นแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิให้เบิ่งคลิปเลือก castagna แล้วโอ้ castagna ว่าซั่น เอาเว้าภาษาอิตาลี ลูกเกาลัดจ้ะ castagna ภาษาอิตาลี กะสิให้เบิ่งขั้นตอนว่าตอนแรกเก็บมาเนาะพี่น้อง เก็บมาแต่วันเสาร์ที่แล้ว บ่มีเวลาพี่น้อง เทิงเฮ็ดเวียก เทิงงานบ้านก็บ่ได้เฮ็ดเด้อ เว้าแล้วก็รีดผ้ายังบ่ได้รีด กองซ้ำพี้ เดี๋ยวสิรีดมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้เวียกบ่แล้ว ยายนวลบ่กินข้าวมื้อนี้ ซั่นสามีสิขอเลิก <laughs> อุ้ย พี่น้อง เลือก castagna ลูก เอ้ย ลูกเกาลัด สิเลือกลูกเกาลัดที่ว่ามันอันนี้ กะซั่นนี่มันสิเน่าพี่น้องเอ้ย ซื้อเอา ซื้อมาว่าซั่น ไปซื้อให้เขานี่แพงแท้เด้พี่น้อง เนี่ย รุ่นลูกใหญ่ๆ แบบเนี้ย ถ้าไปซื้อเนี่ย กิโลละ 8 ละ 9 ยูโร ถ้าช่วงที่มันหายากๆ น่ะ กิโลละ 10 กว่ากิโล 10 กว่า อันนี้ที่ยายนวลแกะออกมา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย แกะออกมาจากเปลือก ที่ยายนวลเก็บเปลือก เก็บลูกมันมาเนาะ ยายนวลจะเป็นคนที่ชอบเก็บ จึงสิมา เอามาให้เบิ่งว่าหน่วยมันเป็นจั่งใด ลูกเกาลัดเนาะ บ้านเฮาให้เบิ่ง คนอยู่อิตาลีเขาก็จะรู้แล้วล่ะ ชินแล้วล่ะ แต่ว่าแถวบ้านเฮาอาจจะบ่รู้ว่าต้นเกาลัดเป็นยังไง มันสิเป็นต้นสูง เดี๋ยวมื้อ อุ้ย ก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะมื้อนั้นเนาะ อันนี้คือหน่วยมันจ้ะเนี่ย มันจะเห็น พอมันแห้งมันก็จะหล่นลงมาเนาะ หล่นลงมาแล้วมันก็จะเต็มพื้นแบบนี้แหละเนี่ย ตอนนี้ยายนวลถ่ายอยู่ระเบียงเด้อพี่น้อง เพราะว่ามาเทใส่ระเบียงเลย ก็สิเลือกหน่วยเน่า เห็นบ่นี่ หน่วยเน่า มันก็สิเป็นฮู ตอนแรกมันก็บ่เสียหลายปานนี้ดอก คือว่าการเลือกเกาลัดนี่ เฮาเก็บมาแล้วนี่ เฮาต้องดูแลเขาคือกันเด้อพี่น้อง ต้องแล อันนี้ยายนวลเลือกยังบ่แล้วเด้ หน่วยเน่ามันต้องมีเยอะกว่านี้ เพราะว่าหยังพี่น้อง ถ้าสมมุติว่ามันเน่าหน่วยหนึ่ง ถ้าเฮาบ่เลือก หนอนมันก็จะไชไปหน่วยใหม่เรื่อยๆ เฮาต้องเลือกเอาหน่วยเน่ามันออกทันที การที่เก็บเกาลัดให้ได้นานๆ นะจ๊ะ เฮาก็ต้องเลือกแล้วกะ ยายนวลก็สิเลือกรุ่น จักเฮ็ดเพื่อหยังพี่น้อง กินนั่นบ่ได้ปานใดดอก คันกินนี่ เพราะว่ากินผู้เดียวเนาะ กินหลายก็ย้านอ้วนย้านท้องอืด นี่กินนี่ก็คือปีนี้นี่ยายนวลกินแค่นี้จบ นอกนั้นก็คือไปแจก คันไปแจกของ ยายนวลเป็นคนที่ว่า ถ้าของไม่ดีไม่ให้คนอื่นค่ะ ต้องเอาเลือกที่ดีๆ โอ้ย เสียดายหน่วยเน่าๆ เห็นบ่นี่พี่น้องเนี่ย เป็นฮูเนี่ย ถ้าของไม่ดียายนวลไม่ให้เพื่อนนะคะ ยอมกินที่ไม่ดีแล้วก็ให้เพื่อนที่ของดี เพราะว่าการให้เพื่อน ถ้าให้แล้วเราต้องให้ด้วยใจ อันนี้คือบ่แม่นเฮาสิเอาไป โอ้ย เน่าๆ เฮาก็แจกทิ้งเนาะ ยายนวลไปเพื่อความสนุก แต่ปีนี้บ่สนุกปานใด เพราะยายนวล อย่ามานั่นเด้อพี่น้อง โอ้ย เฮือนใหญ่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง ดีแต่ว่าเฮือนใหญ่สะอ่อนเฮ็ดหยังก็ได้ แต่ว่ายามทำความสะอาดนี่เมื่อยแฮง เบิ่งหน่อยนี่ลูกมันสิถูกความชื้นนะจ๊ะ มันสิออกหน่อพี่น้อง คันได้เมือเมืองไทยบ่มีโควิด สิเอาไปปลูกเมืองไทยเฮาให้เมืองพี่น้องเฮาได้กินเนี่ย ให้ลูกให้หลานเฮาได้กินนำเนี่ย มันออกหน่อเสีย เฮาใส่กระเป๋าเมือปลูกบ้านเฮา ลองเบิ่งมันหามันขึ้น เดี๋ยวสิปีหน้ายามเมือใดสิไปลองหาเก็บลองเบิ่งให้มันมาอย่างนี้ เพราะว่ามันชื้นแล้วมันก็จะนี้ทิ้งไปจ้ะ เพราะว่าเราปลูกไม่ได้แน่นอนปีนี้ ยายนวลก็จะเลือกค่ะ แล้วก็การเก็บของยายนวลนี่คือสิว่า สิเอาไปล้าง แล้วก็หน่วยเน่าที่ว่ามันนี่ให้มันนะ ให้มัน มันก็จะลอยน้ำขึ้นมาเนาะ มันลอยน้ำขึ้นมา ล้างแล้วเฮาก็ปล่อยมันสะเด็ดน้ำ แล้วเฮาก็เอามาผึ่งตาก การที่เฮาผึ่งตากนี่มันก็จะ ตากนี่มันจะอัน ห้ามเฮายามเฮาไปขั่ว เขาว่าบ่เป็นหยัง ตอนแรกบ่รู้ ตอนแรกยายนวลก็ลวกใส่ช่องฟรีซไว้ มีเพื่อนผู้ฉันทัดกรณีเขามาแนะนำว่า การที่เฮาล้างแล้ว เฮาเอาไปใส่ เฮามา ออกมาผึ่ง แล้วเฮาไปขั่วแฮงแซ่บ เพราะว่ามันสิแบบว่าบ่ไหม้ก่อนสุก เขาว่ามันสิเปลือกมันสิแห้ง มันข้างในมันก็สิแซ่บชุ่มชื่น เขาว่านะ ยายนวลปีนี้ก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมจากต้มใส่ช่องฟรีซ จะเอามาคั่ว แต่ว่าปีนี้คือสิบ่ได้แช่ดอกพี่น้อง จะไปแจกคนเบิดนั่นล่ะ เจ้าของกินหลายย้านอ้วน กินน้อยๆ กินเพราะมันหายอยาก ไปเก็บเพราะมันได้ม่วน พาหมู่พาน้องพานุ่งไปเก็บ บ่มีเวลา เพื่อนๆ ที่รอพี่นวลกะรอไปก่อน เพื่อนสาวฉันอยากกินต้มจืดขาหมูใส่หัวไชเท้า เดี๋ยวเฮ็ดไปกินเด้อยายเด้อ ยายน้อย ยายนวลยังบ่มีเวลา เดี๋ยวยายนวลมีเวลาจะไปถึงทันทีนะจ๊ะ คิดถึงนะจ๊ะ จุ๊บๆ นะ เดี๋ยวยายนวลเลือกเกาลัก เดี๋ยวจะเอาเกาลักขั่วไปให้กินเด้อ มื้อนี้ยายนวลขอทำงานก่อน มื้อนี้ทำงานทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้านนั่นทำกะบ่หวั่นบ่ไหวดอกพี่น้อง ทั้งหมู่ลูกหมู่เจ้าของ กะทำ เพราะมันบ่ทุเรศทุรังแฮง เสื้อผ้าก็ต้องรีดต้องพับ สามีบอกว่า มึงเว้าแมบแมบแมบแต่ละมื้อ มึงเฮ็ดหยังบ่ เพิ่นว่า กันภาษาบ้านเฮาเนาะ เขาบ่ได้ว่ามึงดอก เว้าเองมึงน่ะ เว้าภาษาอันพ่อคุณราม สามีนั่นใจดีหลายพี่น้องเอ้ย คันเครียดก็คือนั่งหน้าบูดบ่ปาก คันเห็นสามีนั่งหน้าบูดนั่น นั่งเทิงโซฟานั่น น้อยใจเมียว่าเมียบ่สนใจ แต่ว่าเมียอยากไปไสเมียก็ไป เมียนั่นแล้วแต่อารมณ์ห้ามขัดใจ แต่หน้าที่ของแม่บ้านเราก็ต้องทำโอ้ยมันหนาวอันที่ดึงเนี่ยเพราะมันยานไปเห็นดักแล้วพี่น้องมันเริ่มหนาวแล้ว เริ่มเข้าหน้าหนาว โอ้ย ชีวิตอยู่จังสี่แต่เล็กอะครบเครื่องเรื่องผู้หญิงจ้า อันนี้ก็จะเลือกนั่งเลือกแต่ว่าสิบ่ให้เบิ่งจนเบิดเด้อพี่น้องมันสิยาวโพดคนสิเบื่อยายนวลเลือกเลือกเลือกเอาเลือกแล้วก็จะไปล้างอะไรที่มันไม่ดีลูกไม่สวยก็จะทิ้งทิ้งไปปีนี้ก็เพื่อนเพื่อนที่รอลูกเก๋าลัค เพื่อนเพื่อนที่ทำงานก็เฮ้ยเมื่อไหร่เธอจะเอามาแจกฉัน Mio amici, mio collega aspettando i castagne. Guarda, l'hai visto? E no, non c'è tempo. Da sabato scorso, appena pulire adesso. E tira via verme. Guarda che brutto, se no verme. Dopo riporta. Allora, ragazzi, non c'è nulla silenzioso dove lavoro? Ah, ah. Dopo vado a trovare. Una settimana se capo non cambia idea. Per me è comodo, però ci manca un po' voi. Credo che anche a voi mi manca un po', perché non c'è nessuno fa casino senza di noi. Va bene ragazzi, va bene così, se no cosa fai la Nuan? Sta parlando con castagne? Oh, mi bagna, oh. Anche italiano, thailandese, un po' un po', eh. Oh, perché adesso anche mio cucciolo, mio bambina, bambuluna, ehi Luna, incinta. Prossimo mese sono diventa nonna, nonna Nuan. Dopo impegno di più ancora, ragazzi, povera me. Però sono contenta per diventare la nonna, eh? La faccio la coccola marito, coccola figlio, coccola cane, mannaggia Nuan, anche amici. Va bene. Dopo di questo devo andare giù. Io faccio questo perché c'è sole, adesso sole va via, povera. Ok, guardano brutti. Prima ho pensato a tante cose da parlare, adesso non mi viene parola. Ah, tanti programmi. Chi vuole castagna alza la mano. Chi è? โอ้คุณพ่อจะพาลูกหมาไปวิ่งแล้วจะพาคุณลูกไปวิ่งแล้วนนดีใจใหญ่ป้าป้าจะพาไปเดินแล้วบ้านนี้เขาจะแบ่งหน้าที่กันเนี่ยถ้าเมียทำอย่างนี้ คุณสาก็จะรู้หน้าที่เขาก็จะพาลูกๆเขาไปวิ่งเองนะจ๊ะคุณเมียก็เล่นเป็นเด็กไป วิ่งใหญ่ เสียงลูกๆ วิ่งใหญ่ อยากไปเดินกับลูกก็อยากไป แต่หน้าที่แม่มีหลายอย่างนะจ๊ะ เกิดเป็นคุณเมีย คุณภรรยา คุณแม่ หน้าที่ โอ้ย หน้าที่เยอะแยะตะแปะไปหมด อยากให้เพื่อนๆ มาช่วยทำความสะอาดบ้านก็ เพื่อนๆ คนที่ไม่มีงานทำก็ไม่มีรถสักคน เพื่อนๆ คนที่มีรถเขาก็มีงานทำหมด ไม่มีใครว่าง ยายนวลก็ต้องสู้ๆ ค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้เนาะ เดี๋ยวยายนวลเฮ็ดให้แล้วแล้ว แล้วก็นี่ก็อธิบายว่า เฮ็ดเลือกแล้ว เลือกเป็นรุ่นรุ่นรุ่น ยามคั่วมันจั่งอันนี้แล้วก็เอาไปล้าง ล้างแล้วก็ลูกมันสิเน่ามันก็จะลอยขึ้นมา แล้วที่ล้างแล้วยายนวลก็จะมาผึ่งไว้ค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็จะคั่ว ตอนคั่วแล้วจะเฮ็ดเบิ่งอีกเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ